ตอนนี้พร้อมแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามารอแล้วนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับวันนี้เนี่ยทางคุณอิทธิพลนะครับ
ค่ะ
และทางท่านรองเจ้าจอก็จะมีความรู้ทางกฎหมายมาฝากกันด้วยครับอาจารย์
ใช่ ที่นำมาฝากสวพ91วันนี้นำเรื่องไหนมาฝากกันคะ
ครับ
ครับก็ จากวันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
บนเส้นทางท้องถนนแทบทุกเส้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีรถปริมาณอยู่มาก
ใช่
นะครับซึ่งเปิดเทอมเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องของการที่ต้องมีบางคนเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ดูแลบุตรหลานนะครับในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
นำพาไปส่งโรงเรียนนะครับในระหว่างการเดินทางเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของบางครั้งอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทบนท้องถนนนักเรียนตีกัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับและอาจจะเกิดเหตุให้เกิดเหตุอื่นๆขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยมีประเด็นกฎหมายซึ่งเราอยากจะมาฝากกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้เห็นว่าในเรื่องของสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเมื่อเปิดเทอมแล้ว
ค่ะ
นะครับหากสมมุติว่าเรากำลังเดินทางไปนะครับแล้วเราเกิดเหตุนักเรียนตีกันนะครับมีการชุลมุนกันเนี่ยตามกฎหมายมีโทษระบุเอาไว้นะครับว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือไม่ใช่นักเรียน
ค่ะ
นะครับ3คนขึ้นไปนะครับมีการชุลมุนแล้วตีกัน
ค่ะ อืมทะเลาะวิวาทกันนะโดยใช้กำลัง
นะครับ เป็นเหตุ ถูกต้องครับ
ค่ะ
มีการทะเลาะวิวาทตีกันเนี่ยนะครับในบนท้องถนนหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเกิดเหตุให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งร่วมในการชุมนุมหรือไม่ได้ร่วมในการชุมนุมก็แล้วแต่จะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับตรงนี้เนี่ย ก็จะมีโทษในการเข้าร่วมชุมนุมนะครับ
อืม
ค่ะ
นะครับจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 4,000 บาท
โอ้คือไปร่วมก่อเหตุ
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
ค่ะก็มีจะต้องมีบทลงโทษด้วยแล้วยิ่งถ้าเหตุการณ์ในนั้นเนี่ยเกิดมีผู้ได้รับบาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตนี่โทษจะเพิ่มขึ้นยังไงหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ก็จะมีโทษเอาเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ก็คือหนึ่งถ้าหากมีผู้ใดนะครับ
ค่ะ
ได้รับการเสียชีวิตอันนี้มีโทษแน่นอนนะครับจำคุกไม่เกิน2ปีหากเรื่องของการตีกันเนี่ยทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับมีเหตุเรื่องของตาบอด
ค่ะ
หูหนวกนะครับ
อ่า ค่ะ
ลิ้นขาดหรือว่าเสียคานประสาทอย่างเช่นอาจจะมีการเขวี้ยงระเบิดกัน
ครับ โอ้
อ๋อ
นะครับแล้วทำให้เสียการรับรู้ทางหูไป
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างนี้ก็จะมีความผิดตามกฎหมายทันที
อืม
นะครับเรื่องของการเสียแขนขาอวัยวะสำคัญ
ค่ะ
นะครับการเสียโฉม
ครับ
ค่ะ
นะครับยิ่งเป็นคุณผู้หญิงบางครั้งอาจจะนั่งอยู่ในบริเวณที่ชุมนุมแล้วก็เสียโฉมกันอย่างนี้เนี่ยถ้าหากเข้าเหตุแบบนี้คนที่ตี
อืม
ชุมนุมทะเลาะวิวาทตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ได้รับโทษตามกฎหมายทั้งหมดนะครับ
อื ม
รวมถึงการแท้งลูกหรือว่าจิตพิการด้วยบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายมองไปถึงขนาดที่ว่าไม่ใช่เรื่องของอวัยวะเท่านั้นนะครับ
อ่าเรื่องของ
แต่เรื่องของการที่ เกิดสมมุติว่ามีเหตุการณ์ตีกันเกิดขึ้นกับเรา
ค่ะ
แล้วเราเกิดกระทบกระเทือนทางจิตใจ
อืมอาจจะตกใจ
แล้วทำให้เราเป็นคนจิตพิการไปเลย
ครับ
เออ
นะครับแท้งบุตรหรือว่าจิตพิการก็ได้ฮะอาจจะแท้งบุตรด้วยแล้วก็การเสียลูกไปอาจจะ
ค่ะ
มันเป็นผลกระทบทั้งนั้นนะฮะ
ทำให้เรามีผลกระทบทางจิตใจ
ครับ
จิตพิการตรงจุดนี้หมายถึงว่าอาจจะเสียจริตอาจจะกลายเป็นคนตกใจได้ง่ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าเกิดการหวาดกลัว
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะค่ะ
คุณปิยดาครับแต่ว่ากฎหมายเนี่ยจะให้ผู้ที่อยู่ในร่วมการชุมนุมเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องรับโทษได้ ในกรณีที่เข้าไปห้ามหรือเข้าไปป้องกันไม่ให้เหตุนั้นเกิดขึ้น
อืม
นะครับตรงนี้กฎหมายจะมีข้อยกเว้นโทษให้นะครับ
ครับ
เชิญครับอาจารย์
ผมเสริมนิดนึงของทนายอิทธิพลนะครับ เรื่องนี้ที่ทางอิทธิพลนำมา บอกกล่าวนะครับ ก็เพื่อจะขออนุญาตกราบเรียนไปยัง ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับว่าเรื่องของการชุลมุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อสู้กันระหว่างบุคคลตั้งแต่3คน
ครับ
ค่ะ
มันมีหลายกรณีครับ ดังเราจะพบว่า ถ้ามีเรื่องของการที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน
ค่ะ
ผมอยากจะฝากไปถึงน้องๆนะครับ แล้วก็บรรดาผู้ที่อาจจะยังอยู่ในช่วงวัยคึกคะนอง
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ อย่างที่ทนายอิทธิพลพูดให้ฟังเล่าให้ฟัง เพราะว่าผลเนี่ย เมื่อเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะนึกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันได้รับ อันตรายกันไป นะครับ
ค่ะ
บุคคลอื่นซึ่งไม่ได้รู้เห็นไม่ได้ยุ่งเกี่ยวด้วยในการชุลมุนเนี่ยแต่ได้รับผลร้าย
ค่ะ
นะครับจากเหตุอันเกิดจากการชุลมุนนั้นเนี่ยผู้ที่เข้าไปร่วมชุลมุนผมยกตัวอย่าง สมมุตินะครับว่ามีกลุ่มคน 2-3 คนขึ้นไปตั้งแต่3คนขึ้นไป
ค่ะ
แล้วเขาพากันไป ทั้งอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาหรือว่าเขาไม่ได้เจตนาที่จะมาร่วมชุลมุนด้วยแต่คน3คนขึ้นไปนี้นะวิ่งเข้าไปทำร้ายเขาหรือเข้าไปเพื่อจะก่อเหตุชุลมุน
อืม เออ ค่ะ
ปรากฏว่าเราเนี่ยอยู่ ในกลุ่มเดียวกัน แล้วไปกับเขาด้วยนะครับแม้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
ตัวเองไม่มีอาวุธหรือไม่มีเครื่องมืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นอาวุธเลยก็แล้วแต่ก็ตามที ตัวเองก็ถ้าเขามีความผิดตัวก็ผิดไปด้วย
อืม
เหมือนกับที่เราเคยพูดกันบอกว่าก็ผมไปซื้อโอเลี้ยงมาให้วงไพ่เขาเนี่ยครับ
อืม อ่า
ไปซื้อโอเลี้ยงมาให้วงไพ่เขาผมไม่ได้เล่นกับเขาเลย
ค่ะ
คุณก็มีความผิดรับโทษเหมือนกับเขานะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ในกรณีเช่นนี้เนี่ยหมายความว่าผู้ที่อยู่ร่วมชุลมุนกันเนี่ย
ครับ
และเราไปกับเขาด้วยหรืออยู่ในตรงนั้นด้วย โดยที่ไม่ได้เข้าข้อยกเว้นนะครับในวรรคสองตามกฎหมายอย่างที่คุณอิทธิพลว่าทนายอิทธิพลว่าเนี่ยคือไม่ได้เข้าไปห้ามปราม
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยเขาก็เหมาเข่งนะครับ หมายความว่าก็มีความผิดลงโทษจำคุกไปด้วย
โอ้ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าโดนได้รับโทษและลงโทษจำคุกไปเนี่ยถ้าอายุเกินกว่า18แล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องเข้าคุกใหญ่กันนะเราว่ากันอย่างนั้นนะครับมันก็เสียหายไป
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ก็มีบางท่านอาจจะนึกสงสัยบอกว่าถ้าชุลมุนแล้วมีคนตาย คนที่ร่วมในการชุลมุนเนี่ยโดนเรื่องแรกก่อนที่ทนายอิทธิพลว่าคือคนละ2
ครับ
ปีก่อน
อืม
นะครับแต่คนที่ในเหตุชุลมุนนั้นเนี่ยสมมติว่านายก ที่อยู่ในเหตุชุลมุนเป็นคนเอาไม้เนี่ยตี นาย X จนถึงแก่ความตาย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเดี๋ยวตำรวจเขาสอบเองเมื่อตำรวจสอบเนี่ยเขาจับได้ว่านายกเนี่ยเอาไม้ตีนาย X ตายในเหตุชุลมุน
อืม
นายกนี่ไม่ได้รับแค่โทษ2 ปีนะครับ
ครับ
แต่รับโทษในฐานะความผิดฆ่าคนตายโดยเจตนา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเข้าใจว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นฟังจากสมาคมทนายความประเทศไทยถ้าร่วมชุลมุนรับโทษแค่2 ปีหาไม่ได้นะครับ
อ่า
คนที่ไปทำให้คนถึงแก่ความตายก็ไปรับโทษในบทนั้นด้วยแต่คนที่เข้าไปร่วมแม้จะอ้างว่า
ค่ะ
ผมเพื่อนกันครับ
ครับ
ผมไปเพราะความที่ผมเป็นเพื่อน
โอ้เฮไหนเฮนั่น
ก็เพื่อนกันแหละครับอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันจะทำให้
อ๋อ ค่ะ
พ่อแม่เดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็จะมีโทษนะฮะอยากจะกราบเรียนครับ
เป็นห่วงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงปิดเทอมด้วยนะคุณอิทธิพลครับ
ครับ ครับ
ช่วงเปิดเทอมนะคะ
ครับช่วงเปิดเทอม
ค่ะ
ซึ่งที่เมื่อกี้ฝากมาเนี่ยจริงๆคือมันเป็นเรื่องของข้อหาของการชุลมุนอย่างเดียวนะครับ
ครับ
อ่า
ซึ่งถ้าหากใครไป ฆ่าผู้อื่นหรือทำร้ายผู้อื่นนั่นเป็นโทษอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องได้รับการลงโทษ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่ง การลงโทษต่างๆนะครับจากที่เราฝากไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่า
ครับ
โทษจำคุกเหตุผลที่เราต้องมีในสังคมเราเนี่ย
อืม
ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
ครับ
ในการกระทำความผิดนั้นรวมถึงป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอื่นๆอีก
ค่ะ อืม
นะครับแล้วอย่างเราเห็นหลายๆครั้งนะครับว่า ล่าสุดเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการปลดโซ่ตรวนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอธิบดีท่านสุชาตินะครับสุชาติวงศ์อนันตชัยเนี่ย
ค่ะ
ได้ให้เห็นว่าการรับโทษจริงๆในทางคดีอาญาเนี่ย กฎหมายต้องการลงโทษเพื่อให้สุดท้ายเนี่ยเขาสามารถสำนึกแล้ว
อ่า
กลับมาเป็นคนดีในสังคมได้
ค่ะ
นะครับจริงๆเนี่ยเราคำนึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับในเรื่องของทางกฎหมายการพิจารณานะครับ
อืม
ครับ
รวมถึงการเอื้ออาทรต่อกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงอยากมองว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยเหตุผลที่ระบุโทษจำคุกเอาไว้ในความผิดต่างๆนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็เพื่อต้องการไม่ให้บุคคลคนนั้นกระทำความผิดรวมถึงไม่ให้บุคคลอื่นเนี่ยได้รับความเสียหายจากการกระทำของเขาด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งสำคัญมากๆนะครับกฎหมายก็มีออกมานะครับคุณจานะเพื่อให้ทุกคน
นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่บางคนรับโทษแล้วออกมาแล้วก็ยังก่อเหตุซ้ำอีกเนี่ย
ครับ นี่ฮะ
กับคดีเดิมๆหรือว่าอาจจะเป็นคดีที่รุนแรงขึ้นเนี่ยตามกฎหมายจะมีการเพิ่มโทษยังไงบ้างจะนับ ครั้งของการที่เขาไปกระทำผิดและถูกจำคุกด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
คือเรื่องของการกระทำผิดติดนิสัยเนี่ยนะครับภาษากฎหมายเรียกว่ากระทำผิดติดนิสัย
ค่ะ
คนที่กระทำความผิดติดนิสัยเนี่ยศาลก็จะมี บทที่จะลงโทษนะครับที่แตกต่างกันไปอีกนะครับ
ค่ะ
การกระทำผิดติดนิสัยเนี่ยอย่างเช่น กรณีที่คุณแจงว่าเนี่ยนะครับว่าสมมติว่าผู้ที่ไปรับโทษ โดยส่วนใหญ่จะซ้ำกันอย่างเช่นโทษเรื่องของยาเสพติด
อ่า
อันนี้มีบ่อย
ค่ะ
คือไปค้าทีแรกก็ค้าของเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
นะครับไปอยู่ไม่2 ปี ออกมาปั๊บก็ไปได้วิชาความรู้ใหม่มานะครับก็มาลองของ
ค่ะ
แล้วก็โดนจับไปอีกไอ้อย่างนี้เป็นการกระทำความผิดนิสัยนี่ก็ลงโทษหนักขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็มีบทที่ลงโทษหนักขึ้นไปอีก
ค่ะ
แต่สิ่งที่คุณอิทธิพลพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นอีกบทหนึ่งซึ่งเราพูดกันถึงเรื่องของอาชญาทัณฑวิทยา
ค่ะ
นะครับว่าในกรณีที่ผู้ที่ได้รับโทษแล้วเราจะเห็นว่าผู้บุคคลที่ไปรับโทษเนี่ยนะครับได้รับโทษแล้วเนี่ย ในเรื่องของทาง
ค่ะ
อาชญาทัณฑะเนี่ยที่ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ดำเนินการเนี่ยก็หมายความว่าเพื่อต้องการที่จะให้บุคคลที่ได้รับโทษแล้วเนี่ยกลับคืนสู่สังคมเมื่อเขาพ้นโทษแล้วเนี่ยนะครับสังคมก็จะให้การต้อนรับเขา
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะว่าเรา ความตั้งใจจริงๆนะครับของการที่ส่งคนไปรับโทษเนี่ยคือการลงโทษเนี่ยไม่ได้ลงโทษเพื่อให้เขา
ค่ะ
กลับมาทำอีกนะครับคือให้เขาเข็ดหลาบและเราก็จะฝึกอาชีพเขาเพื่อให้เขากลับเข้ามาอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับต้องการอยากที่จะให้เห็นถึง
อืม ค่ะ ค่ะ
ความเจตนารมณ์ที่แท้จริงของกฎหมายในการลงโทษ
ค่ะ
ครับ
อืมนะคะก็
ชัดเจนแล้ววันนี้ต้องบอกว่าได้ความรู้และต้องฝากน้องๆด้วยนะครับสิ่งที่เรานำมาฝากกันวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนคุณแจนอย่างที่ท่านรองได้บอกนะอยู่ในวัยที่คึกคะนองนะครับวัยรุ่นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพื่อนพาไปไปกับเพื่อนเกิดการชุลมุนกัน
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
ตัวเองก็มีความผิดด้วยเหมือนกันถึงแม้อาจจะ
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ลงไปก่อเหตุ
ครับ
ครับ
ด้วยแต่ไปด้วยกันเนี่ยและอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยก็แน่นอนนะคะ
โดนครับ
นะครับ
ก็มีความผิดด้วยเหมือนกัน
บางทีก็ไม่ทราบนะแต่วัน
ใช่ครับ
ค่ะ
นี้เนี่ยถ้าได้ฟังนะครับหรือว่าผู้ปกครองนะครับได้ฟังก็สามารถที่จะนำเรื่องดีๆแบบนี้ไปถ่ายทอดให้กับบุตรหลานของท่านได้
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ครับ
มีคุณประจวบนะฮะสอบถามอาจารย์เชิดชอและคุณอิทธิพลมานะครับบอกว่า ตนเองเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายและมีการแจ้งความไว้แล้วนะครับมีการแจ้งความแล้วผู้ต้องหาก็ถูกจับและประกันตัวไปด้วยนะครับผ่านมาแล้วหลายเดือนครับคดีไม่คืบหน้าเลยฮะท่านรองก็เลยอยากทราบว่าเอ๊ะทางคุณประจวบเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรต่อไปได้บ้างครับ
อืม
นะครับก็ตรงนี้นะครับจากเท่าที่ดูก็คือมีการทำร้ายร่างกายกันนะครับแล้วก็มีการแจ้งความกันเอาไว้นะครับขั้นตอนตรงนี้นะครับต้องสอบถามสถานีตำรวจที่รับแจ้งความนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นเรื่องของการสอบปากคำ
ครับ
ผู้ที่เห็นหรือว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับได้หลักฐานพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะส่งฟ้องส่งให้ทางอัยการนะครับมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
อ๋อค่ะ
ลองติดตามที่สถานีตำรวจที่แจ้งความนะครับ
ค่ะ
ว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
นะเพราะฉะนั้นขั้นตอนการประกันตัวนี่หมายถึง
สิทธิ์ของการที่ได้รับการประกันตัวนี่เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิทธิ์ในทางกระบวนกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคือเรื่องนี้เนี่ยขออนุญาตขยายความนิดนะครับเพื่อให้เป็นความรู้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหรือพนักงานสอบสวนนี่เป็นต้นทางของความยุติธรรมนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตรงต้นทางเนี่ยเราต้องเรียนกันอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะครับที่เขาถูกจับเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อไปแสวงหาหลักฐานมาเพื่อพิสูจน์ความผิดนะครับเพื่อพิสูจน์ความผิด
อืม ค่ะ
ทีนี้คำถามก็มีต่อไปนะครับบอกว่า เจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยทำไมสอบสวนล่าช้าขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าขอให้ท่านนึกถึงกระบวนการยุติธรรมต้นทางเนี่ยคือพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นการกระทำในเชิงรุกคือไปจับคนมาได้หรือว่าจะต้องสอบสวนทีนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนสอบสวนสืบสวนแล้วส่งเรื่องนะครับก็จะทำสำนวนส่งเรื่องให้พนักงานอัยการ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อพนักงานอัยการดำเนินคดีในชั้นศาล
ค่ะ
ขอเรียนตรงนี้ครับว่าเมื่อต้นทางเนี่ยจะต้องทำงานด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าถ้าหากต้นทางทำงานไม่รอบคอบต้นทางทำงานไม่รอบคอบเนี่ยนะครับเรื่องไปถึงที่ศาลขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับเมื่อไปถึงศาลเนี่ยศาลเองเนี่ยนะครับเหมือนกับพูดง่ายว่าศาลเนี่ยนั่งดู
ค่ะ
ตามรูปคดีที่เจ้าพนักงานสอบสวนหรือพนักงานตำรวจกับอัยการเนี่ยส่งมา
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้นทางเนี่ยจะต้องทำสำนวนให้รัดกุมที่สุด
อ่า
ถ้าสำนวนไม่รัดกุมเนี่ยไปถึง
ครับ
ค่ะ
ศาล
อ่า
นะครับศาลท่านเนี่ยอาจจะเห็นว่าสำนวนมันไม่รัดกุม
ครับ
อืม
นะครับข้อพิจารณามันไม่สามารถจะเอาผิดกับเขาได้ไอ้อย่างนี้ต้องปล่อยตัวเขานะครับ
ค่ะ โอ
ครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือเหตุผลอันหนึ่ง
้ นะที่ในเรื่องของการประกันตัวแล้วก็ระยะ
ครับ
ครับ
เวลาในการที่ทางเจ้าหน้าที่จะไปทำการสอบสวนแล้วก็สืบสวนคดีแต่ว่าท้ายที่สุดแน่นอนคดีนี้ก็ต้องสู่ศาลอย่างแน่นอนในการตัดสินนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพักกันครู่เดียวนะฮะให้ทีมงานช่างเทคนิคมาตรวจสอบสัญญาณกันก่อนนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีเสียงซ่าสักครู่เดียวกลับมากับ91รู้ทันรู้ทางนะครับทนายมื้อค่ำหลังอาหารเย็นครับ
โอนไปที่กรมคุ้มครองสิทธินะครับ ไปที่กรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ครับ
ครับผมที่ถนนแจ้งวัฒนะที่ศูนย์ราชการนะครับ
ครับ
แล้วคุณโทนก็เอาคำพิพากษา นะครับฎีกาคือคดีถึงที่สุดเนี่ยไปที่กรมคุ้มครองสิทธินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณโทนก็ไปแจ้งให้ทางกรมคุ้มครองสิทธิได้ทราบนะครับทางกรมคุ้มครองสิทธิเนี่ยเขาจะดำเนินการช่วยเหลือให้ นะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมขออนุญาต แจ้งตามกฎหมายสิทธิที่คุณโทนจะได้รับตามกฎหมายนะครับคือในเรื่องนี้เนี่ยเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเราไม่มีความผิดเนี่ยนะครับ ประเด็นมันก็เป็นอย่างนี้ครับว่าการที่เราถูกจำคุกไปในขณะที่อยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาดำเนินการในศาลเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไปเรียกร้องนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับเขาเรียกว่าเป็นเงินนะครับจากการที่เรา ต้องไปถูกจำคุก
อืม
ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพอย่างสุจริตต่อไปในขณะนั้นได้นะครับเขาก็จะมีเรทของเขาอยู่นะครับมีอัตราอยู่แล้วในเรื่องของหลักการคำนวณอะไรต่ออะไรทั้งหมดเนี่ยขอกรุณาเชิญไปที่กรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมเลยครับ
อืม
จะมีนิติกร ครับกระทรวงยุติธรรมครับ
กรมคุ้มครองสิทธินะฮะ
ครับ
กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ครับ
นะครับกระทรวงยุติธรรม ครับเวลาราชการเลยครับ
ครับ
ครับเอาคำพิพากษานะครับแล้วก็เอกสารหลักฐานพยานเอกสารหลักฐานที่คุณโทนมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับสำนวนคดีความทั้งหมด
อาจารย์ภาคสาม
ก็ขอความกรุณาว่ายกไปทั้งหมดเลยนะครับบัตรประจำตัวของคุณโทนก็เอาไปด้วยนะครับเพื่อที่จะยืนยันให้รู้ว่าคดีนี้เนี่ยคุณโทนได้เกิดเหตุอะไรมาแล้วเกิดความ
แก้วแก้ว
เกิดข้อเรียกร้องหรือว่า สิทธิที่คุณโทนจะได้รับเป็นอย่างไร
นะ
นะครับเชิญที่กรมคุ้มครองสิทธิ์ได้เลยครับ
คุณโทนเข้าใจกระบวนการทั้งหมดนะครับ ครับ <laughs>
คุณโทน
คุณโทน
คุณโทนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี่นะครับคือในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนี่นะครับ สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยคุณโทนไปที่กรมคุ้มครองสิทธิ์เขาจะอธิบายโดยละเอียดนะครับ
ครับ
นะเขาจะอธิบายโดยละเอียดเพราะว่าในบางเรื่องเนี่ยบางครั้งการที่เราประเมินว่าอะไรมันเสียมันได้น้อยได้มากได้เสียอะไรอย่างไรเนี่ย เรื่องที่หนึ่งต้องคิดก่อนครับว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่าถ้าเราได้รับสิทธิ์นะครับเราจะใช้สิทธิ์หรือเปล่า เราได้ใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไม่รู้เลยว่าการใช้สิทธิ์ของเราเนี่ยเราจะได้อะไร เราก็ประเมินอะไรไม่ถูกหรอกครับก็อาจจะประเมินแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเชิญไปที่กรมคุ้มครองสิทธิ์จะดีที่สุดครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าผลเป็นยังไงคืบหน้ากันนะครับคุณโทน ขอบพระคุณครับ มีอุบัติเหตุรับแจ้งเข้ามานะครับทางร่วมกตัญญูเติมเข้ามาครับบอกว่าปากซอยแสนสุขถนนพระราม 4นะฮะจักรยานยนต์ฮอนด้าโซนิคครับสีขาวแดงสอเสือกอไก่นหนู529กทมนะครับไปชนกับรถเก๋งฮอนด้าซีวิคคนนะครับบอกว่าดาวรถมา1คันครับทีนี้ผ่อนต่อไม่ไหวก็เลยนำรถไปส่งคืนบริษัทเขาแล้วก็ต้องจ่ายส่วนต่างจำนวนถึง 50,000 บาทนะครับก็เลยมีการทำสัญญากับทางบริษัทไว้นะเป็นระยะเวลา10 เดือนนะครับก็บอกว่าจะผ่อนให้เดือนละ 5,000 ผ่อนมาได้2งวดครับท่านรองบริษัทแจ้งต่อมาว่าต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยเพิ่มอีกนะจำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนที่ทำสัญญาเนี่ยก็ไม่ได้ระบุไอ้ส่วนที่จ่ายเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็เลยอยากถามว่าไอ้แบบนี้เราควรจะจ่ายไหมครับดอกเบี้ยที่เขาแจ้งมาเพิ่มเติมเนี่ย
ผมว่ากลับไปคุยกันใหม่ครับว่าไอ้ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันหนึ่งมันมีระบุไว้ในสัญญาหรือเปล่าตรวจสอบสัญญาดูให้ดีนะครับและอันที่สองเนี่ยนะครับไปคุยซะว่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นส่วนใด นะครับแล้วก็สามารถที่จะต้องพูดตรงๆครับว่า
ครับ
เมื่อเรานำรถไปคืนเขาแล้วเนี่ยนะครับ ข้อตกลงเนี่ยมันอยู่ที่การตกลงกันระหว่างผู้ให้เช่าซื้อกับผู้เช่าซื้อคือเรา นะครับถามว่าสิทธิ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะครับมันเป็นข้อตกลงกันระหว่างผู้เช่าซื้อกับผู้ให้เช่าซื้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยผมว่าไปทำความเข้าใจกันให้ดีครับตกลงกันให้ดีแล้วบันทึกกันให้ดีเพราะว่าบางทีบันทึกของการที่ชำระเงินคืนเนี่ยแต่เราลืมบันทึกในเรื่องของดอกเบี้ย ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิทธิ์ถามว่ามันเป็นสิทธิ์ที่เขาจะได้รับไหมเป็นสิทธิ์ที่เขาจะได้รับนะครับเพราะมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นจากการชำระหนี้โดยมีกำหนดระยะเวลาเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ
ครับไปคุยกันครับไปคุยกันครับ
รู้สึกว่าคำถามลักษณะนี้เคยมีถามมาแล้วด้วย
ครับ
ครับก่อน ส่วนคุณธินกรนะครับเรียนถามเข้ามาออกไปนี่นะคุณธินกรอย่างนะบอกว่าตนเองเนี่ยทำบัตรเครดิตกับบริษัทหนึ่งไว้นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดใช้คือการเปิดใช้ต้องโทรไปเปิดนะครับกับทาง call center ก่อนนะฮะจนตอนนี้ผ่านไปแล้ว3 เดือนครับมีหนี้นะแจ้งยอดชำระมาจำนวน 10,000 บาทครับท่านรองทนายอิทธิพลนะ
ครับ
แล้วทางคุณธินกรนี่ก็โทรไปสอบถามที่บริษัทแล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็อ้างนะครับว่ามีการเปิดใช้อัตโนมัติไปแล้วและให้ทางคุณธินกรเนี่ยจ่ายค่านะครับคือที่ค้างชำระเนี่ย 10,000 บาทเนี่ยต้องจ่ายมาก่อนทางบริษัทจึงจะทำการตรวจสอบย้อนหลังให้นะครับทางคุณธินกรจะดำเนินการอย่างไรดีครับเอ๊ะก็มั่นใจว่ายังไม่ได้เปิดใช้เลย นี่มาได้อย่างไรนะ
คุณธินกรครับผมว่าเรื่องนี้นะครับคุณธินกรต้องกลับไปที่บริษัทนั้นนะครับแล้วในบริษัทนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เพียงเจ้าหน้าที่ที่จะรับทำสินเชื่อนะครับเขามีเจ้าหน้าที่ในทางกฎหมายของเขาอยู่ด้วยนะครับถ้าหากไม่ได้รับความสะดวกยังไงคุณธินกรเราต้องยืนยันสิทธิ์ของเรานะครับเพื่อจะพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขา นะครับผู้กับผู้บริหารระดับสูงของเขาว่าเรื่องนี้แท้จริงมันเป็นเช่นไรนะครับผมว่าเรื่องนี้ต้องพูดคุยกับคนกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือผู้บริหารที่มีอำนาจรับผิดชอบกันเท่านั้นเองครับ
ก็นี่เป็นนะคะคำแนะนำจากอาจารย์เชิดชรนั่นเองนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์คะคุณนพดลนะคะถามมาบอกว่าน้องชายโดนสะเก็ดระเบิดค่ะเข้าที่บริเวณตาได้รับบาดเจ็บไปนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ไปจับกุมผู้ต้องหาได้ น้องชายนี่เรียกค่าเสียหาย 6,000 บาท ตำรวจก็เลยถามน้องชายว่าจะยอมความหรือจะฟ้อง คุณนพดลก็เลย อยากจะทราบค่ะว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นคดีอาญาหรือเปล่าคะแล้วถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยสามารถยอมความกันได้หรือเปล่าอาจารย์คะ
คือคำถามนี้เนี่ยมันเป็นคดีอาญาแน่นอนนะครับเพราะว่า เหตุที่เกิดเนี่ยทำให้คนได้รับอันตรายนะครับแล้วสะเก็ดระเบิดเข้าที่ตาจะสาหัสหรือไม่ก็ต้องดูที่ว่าการรักษาตัวที่ เกินกว่า21วันหรือไม่นะครับแต่ถามว่าเรื่องนี้เป็นคดียาหรือไม่เป็นคดียาแน่นอนเพราะว่า ทำประมาทเป็นเหตุให้คนได้รับอันตรายนะครับเรื่องนี้เป็นคดียาแต่คำถามต่อไปมีว่าคุณนพดลบอกว่า เมื่อน้องชายโดนแล้วเนี่ยไปถึงที่โรงพัก จับตัวคนกระทำความผิดได้หรือคนกระทำให้เกิดเหตุได้ แล้วเรียกร้องค่าเสียหายเข้าไป 6,000 ตำรวจถามว่าจะยอมความหรือไม่เนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับว่าคำพูดของพนักงานสอบสวน ในวันนั้นเนี่ยจะพูดอย่างนี้ครับว่าเมื่อคุณยินยอมที่จะรับ นะครับชดใช้ความเสียหายไอ้การชดใช้ความเสียหายกับคดียาเนี่ยคนละเรื่องกันนะครับเป็นเพียงแต่ว่าเมื่อได้ชดใช้ค่าเสียหายแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะบันทึกนะครับว่าเหตุที่เกิดเนี่ยไอ้ประมาทเป็นเหตุให้คนรับอันตรายเนี่ยทางผู้เสียหายได้รับการชดใช้ไปแล้วจากผู้ต้องหาซึ่งผู้ เสียหายก็ไม่ติดใจนะครับที่จะเอาความใดๆต่อไปอีกนะครับแล้วทีนี้เจ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีในทางอาญาต่อไปมันมีกระบวนการของเขาทีนี้ก็ดำเนินกระบวนการไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไปสิ้นสุดกันตรงที่ศาลว่าอ้าวเมื่อสำนึกได้แล้วนะครับแล้วเหตุเนี่ยได้มีการตกลงกันแล้วรับค่าเสียหายค่าตอบแทนกันไปศาลก็อาจโดยปกตินะครับที่เคยเห็นที่ผ่านมาศาลก็จะพิพากษาลงโทษแต่ว่าโทษจำก็ให้รอลงอาญาเพราะประมาทเป็นเหตุอันตรายเล็กน้อย
ครับ ครับ ครับผมวันนี้วันศุกร์นะครับเดี๋ยวคงจะต้องขออนุญาตสองท่านแถมนิดนึงในช่วงหน้าชั่วโมงหน้านะครับเวลาหมดแล้วชั่วโมงนี้สักครู่เดี๋ยวกลับมาต่อเนื่องกันครับกับ91รู้ทันรู้ทางครับ91รู้ทันรู้ทางทนายมื้อค่ำหลังอาหารเย็นนะครับก็วันศุกร์นะฮะก็อยากให้สองท่านนะครับแถมให้กับคุณผู้ฟังด้วยเพราะว่ายังคงมีคำถามที่ค้างนะครับจากทางคุณถาวร
เป็นต้น ครับ ครับ
เองถามท่านรองและทนายอิทธิพลมาครับบอกว่าตนเองเนี่ยจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ภรรยาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลครับทีนี้ต่อมาภรรยาไปทำธุรกรรมแล้วมีปัญหาด้านการเงินครับก็เลยอยากทราบว่าทางคุณถาวรเองเนี่ยจะต้องร่วมรับผิดชอบกับหนี้สินที่ภรรยาก่อขึ้นมาด้วยไหมครับ
คุณถาวรจดทะเบียนสมรสกันไว้เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนามสกุลเป็นคู่สมรสอยู่แล้วนะครับในกรณีนี้ก็ รวมพลังหารสองครับ
ครับ
อืม
ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันต้องเรียนกันตรงไปตรงมานะครับเพราะถือว่าเป็นทรัพย์สินและหนี้สินที่ได้มาอยู่ในระหว่างสมรสนะครับผู้สมรสก็รวมพลังหารสองครับคุณถาวร
ค่ะ รับผิดชอบร่วมกัน
คิดซะว่าอย่างนี้นะครับว่ารับผิดชอบร่วมกันแล้วคุณถาวรก็ต้องตรวจติดตามดูให้ดีนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยมีปัญหามากมายนะครับโดยที่เรียกว่าบางครั้งก็คุณสามีก็ไปทำนิติกรรมแล้วไม่แจ้งภรรยาภรรยาไปทำไม่แจ้งซึ่งกันและกันแล้วถ้ามันไม่มีหนี้สินหรือถ้ามีการชำระหนี้กันไปตามปกติก็จะไม่เกิดปัญหา
ครับ
แต่โดยส่วนใหญ่มันเกิดปัญหาเพราะไม่แจ้งครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเสียงคุณแจมไปไหนอันนี้ก็ประหยัดคูณสองเหมือนกันใช้ในตัวเอง นะครับ หารสองฮะ
ค่ะรวมพลังหารสองนะคะ
รวมพลังงานสองเสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าใช้ไมค์ร่วมกับผมวันนี้ทางคุณอิทธิพลมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายท่านรองเช่นเดียวกันนะครับให้กับคุณผู้ฟังวันศุกร์ด้วย
ครับ ก็สำหรับเทศกาลเปิดเทอมนะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับตั้งแต่เมื่อสักครู่ที่เราฝากกฎหมายเรื่องของหากมีเหตุชุลมุนวุ่นวายนะครับเกิดขึ้นในระหว่างเปิดเทอมตรงนี้เนี่ยคนที่ก่อให้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายมีโทษตามกฎหมายนะครับและสำหรับเราคงได้ยินข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็น ยกตัวอย่างน้องเอ๋ยนะครับหรือว่าน้องคอปเตอร์นะครับตรงนี้เนี่ยวันนี้ฝากเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
ในทางกฎหมายเนี่ยมีการกำหนดเรื่องของความผิดตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็กำหนดหน้าที่สำหรับทุกๆคนที่จะต้องดูแลเด็กที่อายุไม่เกิน9ขวบครับ
ค่ะ
กฎหมายบอกไว้ว่ามันเป็นเรื่องของข้อหาหรือฐานความผิดเรื่องของการทอดทิ้งเด็ก นะครับซึ่งกฎหมายบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลนะครับหากเราเห็นว่าเด็กนั้นอายุไม่เกิน9ขวบและอยู่ในสถานที่ใดโดยลำพัง
ค่ะ
นะครับหากใครเนี่ยเห็นว่าเด็ก9ขวบอยู่ในสถานที่โดยลำพังแล้วเราทอดทิ้งไปเสียจากตัวเอง นะครับตรงนี้กฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีทันทีนะครับถ้าพิสูจน์ได้
อืม
นะครับ
สำคัญนะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าเมื่อในช่วงเปิดเทอมนะครับเราเห็นเด็กเดินอยู่ตามท้องถนนนะครับบางครั้งอาจจะละสายตาจากคุณพ่อคุณแม่ไปนะครับเพราะว่าเด็กด้วยความที่เด็กเยอะนะครับก็ฝากทุกคนแล้วกันนะครับว่าช่วยกันเห็นว่าหากว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า9ขวบ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับโดยลำพังช่วยกันดูแล
ค่ะ
เป็นหูเป็นตากันนะครับ
นะครับเป็นหูเป็นตากันนะครับเพราะหากว่ายิ่งหากว่าเขาได้รับอันตราย
อืม ครับ
ถึงแก่ชีวิต
ค่ะ
นะครับมันก็จะมีความผิดเพิ่มขึ้น
อืม
อ๋อแล้วก็
นะครับ
กฎหมายนี้จะรวมไปจนถึงพ่อแม่ ที่เราอาจจะเจอข่าวในสังคมปัจจุบันก็คือทิ้งลูกไว้ตามสะพานลอยบ้างหน้าบ้านคนอื่นบ้าง นี่
หมายรวมด้วยนะครับ
หมาย
หมายรวมด้วยครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยกฎหมายมีวัตถุประสงค์ก็เพราะว่าหากเราเห็นเด็ก9ขวบอยู่ นอกบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เขตสถาน
ท้องถนน นอกเคหสถานนะครับกฎหมายเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เห็นว่าเด็ก9ขวบนะครับเมื่ออยู่โดยลำพังนะครับณสถานที่ใดก็แล้วแต่นะครับคนที่เห็นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าไปสอบถามแล้วก็ดูแล
อืม
นะครับเพื่อไม่ให้เด็กคนได้รับอันตราย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าจะพลัดหลงมาด้วยนะครับท่านรองครับ
ผมเมื่อพูดเรื่องเด็กนี่นะครับ ผมมี ความเห็นสั้นๆนิดนึงนะครับมีข้อเสนอ หลายท่านที่ฟังสพ91คงจะเคยไปเที่ยวกับทัวร์ วิธีการของทัวร์เนี่ยเป็นวิธีการของ ง่ายๆมากเป็นวิธีการง่ายมากแต่เป็นวิธีการซึ่งได้ผล เด็กนักเรียนขึ้นรถโรงเรียนลงรถโรงเรียนทำแบบไกด์ทัวร์เลยครับ ขึ้น30 เวลาลงนับเช็คเลย
นะ ครับ
ลงก็ต้องลงครบ30ลงนับไปแล้ว29แสดงเหลือ1
ครับ
เพื่อความรอบคอบก็ไปตรวจสอบอีกครั้ง
อ่า
จะไม่มีกรณีไม่ว่าจะคุณพัตเตอร์หรือไม่ว่าจะมีเด็กชื่ออื่นต่อไปซึ่งเราหวังใจว่าจะต้องไม่มีต่อไปนะครับ อย่าคิดว่าการกระทำเหมือนกับไกด์เนี่ยเป็นสิ่งที่ฟังดูแล้วว่าเอ๊ะวันนี้สมาคมทนายความพูดเรื่องขำๆครับอาจจะเป็นโบราณแต่เป็นเรื่องที่ชัดเจนตลอดครับ
อาจจะพร่ำเพรื่อ ครับ
ขึ้น10ลงก็10ครับนะครับเข้า10ออก10เหมือนกัน
ครับ
นะครับลงเรือเท่าไหร่ก็ไปเช็คดูเพื่อความรอบคอบตรวจสอบอีกครั้งครับ
ก็ใส่ใจกันด้วยนะครับเรื่องของการให้บริการนะครับรถรับส่งนักเรียนเราไม่อยากจะเห็นไร้สารแล้ว
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทางท่านอาจารย์เชิดชอเลี้ยวสมบูรณ์นะครับและคุณอิทธิพลชินธาดาวงศ์จากบ้านสมาคมทนายความนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับ
และนี่คือการสนทนาประจำวันนี้นะครับติดตามกันต่อวันจันทร์หน้าครับ